การรับมือกับปัญหาว่าถ้าเรามีปัญหาปัญหาหนึ่งที่เราเจอขึ้นมาแล้วเราไม่อยากเจอปัญหาเนี้ยด้วยปัจจัยอะไรต่างๆทั้งหมดเราจะรับมือกับมันยังไงอ่ะน้องลองเอามือขึ้นมาประกบกันออกแรงดันดันอีกดันอีกรู้สึกยังไงกล้ามเนื้อสั่นไหวท้องแขนสั่นไหวไขมันจะลดลงแล้วเมื่อยไหมอันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะกดเราก็ดันกดดันตัวเองเหนื่อยไหมหลายๆครั้งที่เราเจอปัญหาเราก็อยากจะให้มันหายเร็วๆอยากจะแก้ไขมันเร็วๆแล้วก็เลยใช้การเร่งแล้วก็กดเราก็ดันเราลองปล่อยระยะแค่ประกบสิมากกว่านั้นเราลองคลายออกต่างกันไหมคะงั้นวิธีหนึ่งเวลาเราอยากจะจัดการปัญหาแล้วเรายังไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงเราก็จะเผลอที่จะกดดันตัวเองไอ้การกดดันทำไมเราถึงรู้สึกว่ามันเครียดมันไม่ไหวนี่ไงเนี่ยรูปธรรมของการกดดันแต่เราใช้แบบนี้ใช้แรงแบบนี้กับ ใจเราเองแล้วเขาจะไม่เหนื่อยหรอแล้วเขาจะไม่ท้อหรอแล้วเขาจะไม่ล้าหรออีกแบบนึงไม่อยากเจอเลยทำไงหนีหนียังเหนื่อยเลยอะโดยเฉพาะเรื่องที่หนีไม่พ้นเนี่ยเหนื่อยมากนะ เราเราจะต้องโตรับผิดชอบมากขึ้นเราจะต้องมีปัญหาอะไรต่างๆเข้ามาอยู่แล้วเราหนีมันได้ไหมอันนี้มันเป็นความจริงที่เราหนีไม่ได้ด้วยมีวิธีที่สามนำเสนอถ้าเรานั่งเฉยๆยอมรับกับปัญหานั้นก่อนว่าเออ เรารู้สึกแย่จริงกับปัญหายังไม่ต้องกดดันเพราะยังไม่พร้อมไงมีหนังสือเล่มนึงนะคะเขียนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสมองนี่แหละเขาใช้เรื่องนี้ในการบำบัดคนที่มีบาดแผลในชีวิตสมองของเราเนี่ยมันมีวิวัฒนาการ นะมันมีตั้งแต่สมองส่วนแบบสัตว์เลื้อยคลานขึ้นไปจนสมองส่วนที่ฉลาดที่สุดสมองส่วนที่ฉลาดที่สุดส่วนนั้นนะชื่อว่าคอร์เทกซ์คอร์เทกซ์เนี่ยจะเป็นตัวตัดสินใจต่างๆได้ดีชั่วรู้หมดอดไม่ได้ถ้าคอร์เทกซ์ทำงานได้ดีนะ เราจะยับยั้งตัวเองได้เราจะตัดสินใจได้ดีเราจะก้าวข้ามเรื่องยากๆได้สมองทำงานได้ดีที่สุดตอนสงบถ้าสงบเมื่อไหร่จะไปถึงคอร์เทกซ์ถ้าสงบน้อยลงสงบน้อยลงก็จะเริ่มใช้สมองส่วนที่เป็นสัตว์มากขึ้นฉะนั้นเวลาเรารู้สึกแย่เรายอมรับก่อนยอมรับแล้วพยายาม calm down ตัวเอง cool down ตัวเองให้เข้าสู่ภาวะที่สงบเมื่อเราถึงจุดที่ภาวะสงบได้ น้องค่อยหาทางออกหลายคนคือเจอปัญหาปุ๊บอยากแก้ อยากแก้แล้วเป็นไงอยากแก้ปุ๊บมันยังแก้ไม่ได้ทำไงเร่งเร่งเร่งตัวเองกดดันตัวเองหาทางออกสิหาทางออกยิ่งหาทางออกยิ่งยิ่งแก้ไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ภาวะที่สมองมันฉลาดที่สุดไงการ cool down ตัวเองเนี้ยมาคู่กับการให้อภัยตัวเองด้วยนะการไม่ให้อภัยตัวเองดูจากอะไรดูจากคำพูดเราเวลาเรารู้สึกแย่เราชอบพูดกับตัวเองว่าอะไรเราอยากให้เพื่อนพูดกับเราว่ายังไงแล้วเราใช้คำพูดอะไรกับตัวเราเองสมองเราจะเรียนรู้ได้ดีตอนที่เราให้อภัยตัวเองนะรู้สึกผิดได้แต่ถ้าเราโทษตัวเองไปเรื่อยๆโทษตัวเองไปเรื่อยๆตำหนิตัวเองไปเรื่อยๆแย่ไปเรื่อยๆแย่ไปเรื่อยๆคราวนี้มันขึ้นไม่ได้ละเพราะมันปิด สมองส่วนการเรียนรู้มันจะเรียนรู้จากความผิดพลาดได้ถ้าเราเริ่มให้อภัยคือเรายอมรับในสิ่งนั้นได้แล้วเราก็ค่อยๆแก้ คำว่าค่อยๆคือค่อยๆทำให้อารมณ์เราอยู่ในภาวะสงบก่อนแล้วค่อยหาทางแก้งั้นเราต้องพาตัวเองเข้าสู่ภาวะความสงบบ่อยๆทุกวันในแต่ละวันเรามีรูทีนของเราเนี่ยเราได้แบ่งเวลาให้เราอยู่ความสงบบ้างไหมถ้าตรงนี้เราไม่มีเนี่ยโอกาสที่เราจะใช้สมองส่วนที่ฉลาดที่สุดในการแก้ปัญหาชีวิตเราน้อยลงมากๆเลย